ในคุกเนี่ยนะครับ ผู้ต้องขังจีนเทาเนี่ยสามารถ import เอานางแบบ ระดับเขาบอกระดับตัวท็อปเนี่ยไม่ใช่นางแบบธรรมดานะ ระดับตัวท็อปเลยไปจัดปาร์ตี้มั่วกัน นะ ตรงกับวันตรวจค้นจู่โจมพอดีนะแต่เนี่ยไม่เป็นข่าวหมายถึงว่าไม่เป็นข่าวในเอกสารของกรมราชทัณฑ์ นะ แหล่งข่าวบอกว่าในระหว่างที่ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดพิเศษเนี่ยบุกตรวจค้นเนี่ยนะ โอ้โหเข้าไปเนี่ยนะ พบกำลังแบบว่าโอ้ featuring กันเท่งปะปะเท่งเท่งกันแบบโจงครึ่มเลย ใส่เสื้อผ้ากันแทบไม่ทัน นะ เจอหลักฐานถุงยางใช้แล้วเกลื่อนเลยแล้วครับสถานที่ที่ไป ประกอบกิจกรรม นะเท่งปะปะเท่งเท่งที่ว่าเนี่ย ห้องลับใต้บันได นะ ห้องลับใต้บันได คือในห้องที่เป็นฝ่ายดูแลนะคือไม่ใช่ในที่คุมขังอ่ะ